สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ไม่ได้เจอเจอกันมา หลายวันอยู่นะ หวังว่าทุกคนยังคิดถึงผมอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะมีใครคิดถึงกันบ้าง แต่อย่างน้อยๆผมคิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงคนที่ เคยคอมเมนต์ เคยกดไลค์ คิดถึงคนที่ เวลาดูคลิปผมแล้วอมยิ้ม มีความสุข คิดถึงคนที่ เวลาเขาเบื่อเบื่อ หรือเหงา หรือเขาอาจจะเครียดกับเรื่องต่างๆมาแล้วเขามาดูคลิปเราแล้วเขา แอบอมยิ้ม จริงๆคลิปผมก็ไม่ได้มีอะไรสนุก ไม่ได้มีอะไรแบบ เยอะแยะ นะครับ แต่ว่า ก็เอาหน้า ขี้เหร่ขี้เหร่ แบบนี้นะฮะ มาให้ทุกคนได้ ดูได้เห็น ช่วงนี้อาจจะแบบ มีเรื่องเครียดๆหลายๆอย่างให้คิด นะครับ แต่ก็ ต้องสู้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตของเรามันก็ต้องมีขึ้นมีลง มีอุปสรรค มีขวากหนาม มีเรื่องไม่ดีเข้ามาบ้าง มันก็ถือว่าเป็นสีสันหนึ่งของชีวิตนะครับ มันคงไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะโรยด้วยกลีบกลีบกุหลาบ ตลอดเส้นทางที่เดินไป ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ สู้กับชีวิตนะฮะ ไม่ว่าจะเจอมรสุมเจออุปสรรคอะไร บางคนอาจจะมีความทุกข์มากเหลือเกิน บางคนอาจจะมีความทุกข์น้อย บางคนอาจจะหาทางออกสำหรับปัญหาไม่เจอ หาทางออกสำหรับปัญหาไม่ได้ ณ จุดๆนี้ แต่เชื่อผมเถอะครับว่า เวลาทุกอย่างเนี่ย ที่มันเดินไปเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วมันจะทำให้เราหาหนทางต่างๆได้ ได้ ได้เจอเอง นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะจ๊ะ คิดถึงทุกคนเสมอนะ บ๊ายบายครับ